<laughs> คู่ไฮไลท์เคฟผมสวัสดีครับผมจัดใครครับ วันนี้มาสร้างโซโล่เล่นกันเองนะครับ
หายไม่ได้เปิดเสียง
นี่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 
รหัสครับรหัส
ระเบิดควัน
ศูนย์หมดศูนย์หมด
หกตัวพี่
มามาแล้วนี่คือถอดของทั้งหมดทุกอย่างนะถอดของวิ่งถอดเกราะนะครับแล้วก็ปืนไม่เกินหกดาวนะ
ไม่มีทีมเหรอ
โซโล่
เฮ้ย
ไอ้
คอมกันไม่
ตายมึงอย่าเหลี่ยม
ไหนวะ
วัดแต่
ไม่มีเกาะนะกันโซไม่ต้องห่วง
ไม่ได้ใส่อะไรเลยปืน
โอ้แล้วหลังก็เข้ามา โอ้ย โอ้ย
น่ารักจังเลย
เกิดข้างหลังพอดี โอ้โหโอเคกูรู้แล้วทำไมอาร์ตี้ทำไมอาร์ตี้ถึงบอกว่ามันไม่ดีกูรู้แล้วทำไมอาร์ตี้บอกงี้ <laughs> กูรู้แล้ว
เข้าใจยัง
โอ้ปืนที่จัดถือแย่มากเลย ไม่ดีไม่แย่เลย
เข้าใจที่อาร์ตี้บอกแล้ว
แล้วมันช้าจริง
ไม่ทัน
โอ้ยช้าด้วยไม่ตรงด้วย
ซื้อซื้อ เอส พี ธรรมดายังดีกว่าเลย
ก็นี่ก็เอส อ๋อไม่รู้อะไม่ไม่รู้คืออะไร
ดูก่อนนะของมันจะ
โอ้ดูดิชิบหายมันแย่มากเลย
มันแย่จริง
เออแม่งลูกช้าแบบ ต้องล็อกหัวอย่างเดียวแต่เรามันแท็กยากมากเลยเป้า
พี่หมออย่าเปิดโปรอย่าอย่าวางอย่าวาง
โอ้ยเกือบยิงไม่ตาย
อันนั้น
คันมือ
ต่อยหลังแล้วพี่
แม่งเอ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมด
อืมที่
อุ้ยมันดีดเข้าหัวไอ้ภูมิเม็ดนึงถ้าไม่เข้าหัวนี่น่าจะตายเอง
เรา
โอ้ย
อยากอยากอยากเอาแบบหน้ามาเล่น
แหม
อ้าวหมอยไม่เกิดอีกเหรอ
เหมือนเสียงมันเหมือนจะเนียนนะแต่ก็ไม่เนียนนะ
เกิดเกิดเกิดแต่ว่ามันบักบักไงไม่รู้
กระตุกจังวะ
เฮ้ยยิง
แหลกเลย
พี่หมอ เปิดโปรพี่ในห้องมันกระตุกเนี่ย
โอ้ย
อยากให้ตาย
แล้วดูเกิดอย่างแย่แบบ
แม็กก็ไม่ตาย
เกิดข้างๆอ่ะ
พวกกัน
เนี่ยมันเข้าหัว
โอ้ยหลังหลังเข้า
โอ้โห
นี่ไง
โหหมอวะ
เอ๊ะเอหมอยืมหน่อยดิ
เฮ้ยของดีของดี เอ เค เอ็ม ดีดีกว่าเนี้ยดีกว่าดีกว่าที่ผมถืออยู่แล้ว โอ้ย
เอสเค
เนี่ยถ้าไม่ได้ยิงอย่างหลังเนี้ยกูไม่ได้ยิงใครเลย <laughs> ถ้าไม่ได้ยิงหลังแบบเกิดข้างหลังอะ
พี่หมอล็อกหัวพี่
ใช่ไหมพี่
โอ้ยโอ้โหหมอล็อกจริงหมอล็อกจริง
โอ้แหลกขนาดนี้เอาเวลาไหนไปล็อกวะ
แถวบ้านเรียกรัดเห็นเห็น
เข้าหัว
แถวบ้านเรียกรัดเห็นเห็น
เพื่อพี่เข็มลาแย่
แม่งเกิดพอดี
นะ
โอ้ยแล้วมันอะไรสองคนนะ โอ้ย
แตก
ตอนหลังครับขออภัย
อุ้ยโอ้โหยสวนหายเลยดูดิ
กัน
โอ้ยแล้วดูเกิด ก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ <laughs> รู้ว่าแย่แต่ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้ โอ้ยดูดิ โอ้ยดูดิ
เข้าหัวเม็ดหนึ่งตายเลย
ปืนอะไรวะปืนส้มบัมเบอร์บีอ่ะ
โอ้ยโอ้ โดนรัด
เอื้อ
มีแต่
โอ้โหหลังก็เกิดแย่มาก
ไอพี่หมอ
โอ้ยดูดิ
หัวก็แย่แล้ว
อุ้ยกูว่าคลิกแบบปล่อยจังหวะนะ
เนี่ยยิงสกายยังไม่ตายเลยโอ้
จะบอกพี่เปิดโปรล็อกใส่หัวคนเดียว
โอ้ย
แย่แล้ว
สอง
เฮ้ย
เอ
ใครรัดคืน
เอฟ เอ็ม ซี
เออ
กำลังเก็บได้
โอ้โหย
เอื้อ
โอ้โหยรัดใครไม่รู้ยิงเจ็บจัด
เอ้ย
บอกล็อกหัว
เออตาย
ที่ร้านโดน
โอ้โหซีแซดเฮ้ยเดี๋ยวปืนพกนี่มัน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย
เออ
ยิงโดนเลยวะนะ
เฮ้ยยิงไม่โดน
กำลังเกาแขนเลย
นั่นผมนี่เสียงกันเดี๋ยว
ยิงไม่โดนสักนัด
ทำไมสกาย
โอ้ยโอ้ยดูดิยิงใกล้ๆยังไม่โดนเลย ปืนแบบปืนแบบแย่จัด
ยิงไกลๆอ่ะปืนเนี่ยยิงไกลๆใกล้ไม่โดน
เออ ไม่ยิงไกลก็ไม่โดน มันแบบว่า มันแบบว่าอันนี้มากเลย
โคตรแย่
กำลังคันแขน
โตเกียวบอฟัน
ไอ้สกายไปไหนเนี่ย
แม่งต้องแท็กเป็น เอ เค แหละใช่ไหม แล้วแล้วไม่ได้ยิงไฟเลทมัน เอ เค นะ
แต่
ช้ากว่าช้ากว่า เอ เค
โอ้ยดูดิยิงไม่โดนเลยลากเป้าไม่ได้เลยโอ้ยนี่กูลากเอ้ยโอ้โหโคตรแย่ <laughs> กูให้ปืนนี้แย่ที่สุดในเกมเลยตอนนี้
แย่จริง
ให้ยิงได้
มันก็แย่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ยโอ้โหทำไมไม่ยิงหมอทำไมล็อกมาข้างหลังอะแปลกแล้วหมอแปลกแล้วแปลกแล้ว
ไม่ได้ล็อกเลยมุมมันยิง
แปลกแปลกแล้ว
งั้นพี่ผมซื้อบอก
ไม่เล็ง แล้วเมื่อกี้คือเล็งลงพื้นอะเด้งเข้าหัว
ใช่ไหมใช่ไหม
แย่แล้วนะ
ปืนอะ
ยิงไม่ตายเลย
ปืนปืนหมออย่างดีอะ เฮ้ยใครรัด
อย่า
เอ้าโอ้แล้วข้างหลังอาร์ตี้ช้าไป
เดี๋ยว เฮ้ยใครยิงอะไร
เหี้ย
ระวังเกาแขนแอป
เกาแขนกันเหรอ
จะมาเหี้ยตายห่าพอดี
เกิดหลังนี้
ไว้
เฮ้ยพี่หมอเออปัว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 
แก้ไฟ แก้ไฟมาเล่น
เฮ้ยโดนลัด
ปืนดีเลย
ยิงดีอยู่ยิงดีกว่าปืนที่ผมเล่นอ่ะเอาไว้ง่าย ยิงดีกว่าปืนพี่ เฮ้ยโอ้โห
ยิงไม่โดนหัวเลยว่ะ
ไอ้ปืนอะไรอ่ะลงมันดีนะ
ไปเราไปเราเราโหนี่ดูจะ
ไม่โห อังไร ไม่ตาย
โอ้ยเราดูเกิดไม่เกิดทันที่เดิมเลย เฮ้ยโอ้โหหมอล็อกเป้าแล้วระยะนี้ยิงหัวล็อกเป้าแล้ว
กระจายนะจริงๆอ่ะ โอ้ย
มันต้องยิงระยะไกลใกล้
ในมีหน้าเลยครับ
เย้
นี่ไงปืนน่ารัก
หมอ
เราก็แย่
เฮ้ยโอ้โห ศูนย์หกตัว จะจบแล้วสามนาที
ติดตั้งนานพี่เกียวเกิดอะไร
เฮ้ยอะไรสกาเข้าหัว
ยา เฮ้ยขอรัด เฮ้ยโอ้โหกูยิงก่อนเลยเนี่ย นี่แม่งเจ็บกูยิงมันไม่ตาย
ต้องถอดอะไรไหม
ถอดทุกอย่าง
กระสุนกระสุน
โอ้โหสองตัว ใช่
ถอดทุกอย่างใช่
ถอดทุกอย่าง
เออ
เนี่ยยิงไม่โดนเลย
หมอหมอไม่โดนกัน
แล้วก็บอกว่าโดนโดน
โอ้โหสเปรย์หมดแม็ก
เฮ้ยไม่ทันยิงมาแตก
เฮ้ยเฮ้ยยิงก่อนเลยเนี่ยโอ้โหปืนไอ้ปืนหมานี่ กูปวดหัวเลย
ปืนมา
กูยิงก่อนเป็นแม็ก เนี่ยโดนสวนหาย
สิ่งหนึ่งที่ที่ซีรีส์
โอ้โหไม่ตายได้โดนลัดกูอยากจะบ้าตาย
โอ้โห
ไม่พี่ได้ยิงช็อตหลังตลอดเลย ช็อตหลอยอะ
โดนสักนัดไหม โดนสักนัด
โดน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  โดนใจ
โอ้พี่หมอ
เนี่ยเกิดหลังเนี่ย ช็อตหลอยทั้งนั้นอะ ไม่มีช็อตยิงซึ่งหน้า
เล่นวะ
ปืนเป็นแก้จัด
เอาลูกหมดอีก
เอ้ยโอ้ยดีนะยิงได้ ดีนะมันไม่ฟันโดน
ไอ้ปืนน่ารัก
เฮ้ยโอ้โหหลายตัว โอ้โห
ยิงบอกว่าหาปืนอยู่ เลือกได้ละ
ตาย
ฆ่าเลย
ไม่นะ โอ้โหยิงไม่ตายด้วย
ไอ้ปืนพก
เออ เออ
รับเอาแค่
เฮ้ย
เดี๋ยวได้
เฮ้ย
น่าเสีย
รับ
โอ้โห
เน็ตไม่ดีเหรอเนี่ย
ทำอะไรกันอะ
โอ้มาโปมาโป
ปิงเท่าไหร่ไม่รู้
ทำอะไรกันอะ
ไอ้ดู
หอปิง
เกิดอีก
ลูกจะตายเลย
เฮ้ย เอ็ม จี แอล เอ็ม จี เอ ห้าสิบแปดแล้วครับ
โอ้
โลกเลย
โอ้ยยิงสู้พกไปนะ <laughs> ปืนกู จะร้อง <laughs> ยิงสู้พกไปได้
โอ้ยยิงไม่
คุยแล้ว
มันยิงครับต้องการยิงไอ้เสร็จ
คุยเอาแล้ว
ยิงก่อนแท้ๆตายได้ไงเนี่ย
อาร์ พี จี มายังไง
เอื้อ
แม่ง อาร์ พี จี
อุ้ยแล้วดูเกิดทันไม่ทัน ไม่ยิงก่อนจริงๆต้องแบบนี้อาร์ตี้
เขาโหยเนี่ย
โอ้โห
ไอพี่หมอ
ไปตกแล้ว
ไอ้
ขนาดเขาบอกเขาไม่เขาเป็นตัว
โอ้
นั่นดิ
ว่าเราเราโจ๊กกันได้ขนาดนี้เหรอ
จีโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมานัวกันเองนะครับ ก็ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไม่ต่อคอยการติด